3ท่าทางที่คนส่วนใหญ่มักจะไม่รู้ว่าคู่สนทนาของเราทำออกมานั่นแปลว่าเขากำลังอึดอัดและไม่ได้อยากคุยกับเราตอนนั้นแล้ว หลายต่อหลายครั้งนะคะที่ปัญหาความสัมพันธ์เกิดจากการที่เราไม่เคยช่างสังเกตมากพอ เราคุยอยู่กับคนบางคน Kru-Ngor เคยเจอนะคะครั้งหนึ่ง Kru-Ngor เดินไปกำลังจะไปเข้าห้องน้ำมีคนหนึ่งเข้ามาทักโอ้ Kru-Ngor คะชอบ Kru-Ngor มากเลยค่ะเนี่ยนะคะลูกเนี่ยมาเรียนกับ Kru-Ngor แล้วดีดีเราก็โอ้ ขอบคุณดีใจที่ได้เจอขอบคุณนะคะลูกเป็นไงบ้างถามไถ่ แต่ทั้งหมดน่ะคือหน้าห้องน้ำนะคะหน้าห้องน้ำแปลว่า Kru-Ngor กำลังจะเข้าห้องน้ำถูกไหมตอนนั้น Kru-Ngor รู้สึกว่า <laughs> ห้องน้ำแค่เอื้อมแต่ไม่ถึงอยากเข้าห้องน้ำมากๆตา Kru-Ngor เริ่มมองไปที่ห้องน้ำค่ะคุณแม่ก็คุยไปเรื่อยๆจับแขนด้วยนะคะไม่ให้ไปจน Kru-Ngor แบบไม่ไหวแล้ว Kru-Ngor ต้องบอกว่าคุณแม่เดี๋ยวเงาะต้องขอเข้าห้องน้ำพอ Kru-Ngor เข้าห้องน้ำอะค่ะเสร็จออกมาคุณแม่ยังยืนคอยอยู่และคุณแม่ก็จับมือและคุยต่อคำถามคือว่า ถ้าเราเจอแบบเนี้ย ในครั้งหน้าเราจะยังอยากเข้าไปคุยด้วยไหมนั่นคือสิ่งที่ครูอยากจะมาแชร์วันนี้3ท่าทางที่คนส่วนใหญ่มักจะไม่รู้ว่าคู่สนทนาของเราทำออกมานั่นแปลว่าเขากำลังอึดอัดและไม่ได้อยากคุยกับเราตอนนั้นแล้วท่าที่1อ่ะครูว่าท่านี้หลายคนเข้าใจว่าใครๆก็รู้กอดอก แต่จริงๆแล้วกอดอกไม่ได้แปลว่าเป็นการปฏิเสธ 100% พวกเราเคยเป็นไหมบางทีอยู่บ้านเฉยๆนั่งดูทีวีแล้วก็กอดอกเราสบายใจเราก็กอดอกมันเป็นที่พักมือถูกไหมคะไม่ได้แปลว่าการกอดอกแปลว่า negative 100% แต่ ถ้าเมื่อไหร่กอดอกแล้วมือของเขาบีบต้นแขน มีอาการบีบต้นแขนหรือมีการจับอะไรบางอย่างที่ยึดมั่นไม่ได้เป็นผ่อนคลายให้รู้เลยค่ะว่านี่คือสัญญาณว่าเขารู้สึกอึดอัดไม่ปลอดภัยข้อที่2ค่ะนั่นก็คือลมหายใจ เราส่วนใหญ่จะมักเห็นคนที่ไม่พอใจคือถอนหายใจใช่ไหมคะ แต่เราไม่สามารถถอนหายใจต่อหน้าคนบางคนได้บางครั้งบางทีเราต้องรักษาน้ำใจ แต่เราอึดอัดและเราต้องไปด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ คนส่วนใหญ่จะหายใจเข้าลึกและกลั้นค่ะเช่น ค่ะ ให้รู้เลยค่ะว่านี่เขากำลังอึดอัดและอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องไปนะคะให้คุณถามเลยก็ได้ว่าเอ้ยติดอะไรไหมหรือตรงไหนให้เราสื่อสารทันทีก่อนที่มันจะลุกลามไปเป็นเพนในสมองของเขานะคะ และข้อสุดท้ายข้อที่3ค่ะนั่นก็คือ เท้าค่ะ เท้าและช่วงลำตัวเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกว่าเขาเริ่มไม่อยากคุยเขาจะเบี่ยงเท้าของเขาออกจากเราแทนที่เราจะหันหน้าคุยกันปกติถ้าคนสนใจกันเนี่ยตัวลำตัวหน้าทั้งหมดจะตรงไปหาผู้ที่เรากำลังคุยด้วยแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรารู้สึกไม่ชอบใจแล้วเราจะเริ่มหันหนี ตัวเราจะหันหนีหรือบางทีเนี่ยขาเราข้างนึงตรงอะแต่อีกข้างนึงมันชี้ไปด้านนี้ละเปิดละแปลว่าอะไรคะเตรียมเปิดแล้วเหมือนกันเตรียมหนีแล้วเหมือนกันนะคะอันนี้คือลักษณะที่เราสามารถเอาไปสังเกตดูได้ทั้งหมดทั้งมวล kru-Ngor ไม่อยากให้เราเอามาแล้วก็มานั่งเครียดว่าเฮ้ยเขาไม่อยากคุยกับเราหรือเปล่า คือคนตรงหน้าเขาอาจจะมีธุระมีความจำเป็นหรือมีสาเหตุมากมายที่เราไม่รู้เลยสิ่งเดียวที่เราต้องรู้คือนี่คือกายภาพที่เขาอาจจะรู้สึกว่าจำเป็นจะต้องไปที่ไหนสักที่เราก็มีหน้าที่ที่เปิดให้เขาได้ไปในที่ที่เขาต้องการเขาก็จะรู้สึกสบายใจเวลาทุกครั้งที่เจอคนนี้แหมคนนี้นี่เข้าอกเข้าใจเราดีเหลือเกินสิ่งนี้ค่ะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในการสื่อสารมันไม่ใช่เรื่องของแค่การพูดค่ะมันคือการได้ยินในสิ่งที่เขาไม่ได้พูด